It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับ พวกเราเอกพลศึกษานะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทักษะ การเตะการออกหมัดในมวยไทยนะครับ ผมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับมาถึงทักษะที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นการเตะนะครับ การเตะจะมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ก็จะมีการเตะตัด เตะเฉียง เตะตรงนะครับ ผมครับ การเตะครั้งที่หนึ่งไอ้รูปแบบที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการเตะตัดนะครับ จะเป็นการเตะตั้งแต่เอวลงไปนะครับ ผมต้นขาครับไปดูกันเลยครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สอง สองสามเทือก ตับตับตับเลย ครับ การฝึกก็จะประมาณนี้รูปแบบที่สองนะครับ จะเป็นการเตะตรงนะครับ จะเป็นการเตะช่วงระหว่างลำตัวนะครับ ผมครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ผมแบบที่สามนะครับ รูปแบบสุดท้ายจะเป็นการเตะเฉียงนะครับ จะเป็นการเตะช่วงระหว่างคอถึงศีรษะนะครับ ผมครับไปดูเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับ ทักษะการออกหมัดนะครับ ทักษะที่หนึ่งหมัดแย็บครับ ประมาณนี้ครับ ทักษะที่สองนะครับ หมัดตรงครับ ครับ ต่อไปนะครับ ทักษะการชกหมัดที่สามนะครับ หมัดฮุกครับ ประมาณนี้ครับ ทักษะที่สี่นะครับ หมัด อัปเปอร์คัตครับ ครับ ทักษะสุดท้ายในการออกหมัดนะครับ คือหมัดสวิงนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นทักษะการชกหมัดชุดนะครับ
หนึ่งสอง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 สามสี่ หนึ่งสองสามสี่
กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ